สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก แล้วก็พี่น้องชาวสิงห์บรรทุกทุกๆท่านนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับจากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์จำหน่ายรถหกล้อรถกระบะมือสองทุกชนิดนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมตีผ้า ทุกท่านมาเบิ่ง NKR หนึ่งร้อยสิบแรงนะครับ NKR หนึ่งร้อยสิบแรง ปีสี่สิบนะครับ เป็นกระบะเล็กพื้นไม้นะครับ เป็นกระบะเล็กพื้นไม้ คัสซี่งามๆนะครับ คัสซี่เดิมๆเลยนะครับ คัสซี่เดิมๆเลย คัสซี่เดิมๆนะครับ คัสซี่เดิมๆเลยนะครับ NKR หนึ่งร้อยสิบแรงเบรกล่มนะครับ เป็นเบรกล่ม ภายในนะครับ มีแอร์พร้อมนะครับคันนี้มีแอร์มี power นะครับ มีแอร์มี power พร้อมนะครับ NKR หนึ่งร้อยสิบแรงปีสี่สิบ มี power มีแอร์นะครับตัวนี้นะครับ คัสซี่งาม ชิดมายกหัวได้เร็ว เป็นกระบะเล็กนะครับกระบะเล็กพื้นไม้ เฮ็ดสีไม้ทั้งคันนะครับ NKR หนึ่งร้อยสิบแรงปีสี่สิบห้างแท้นะครับตัวนี้ห้างแท้ มี power มีแอร์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ มี power มีแอร์พร้อมเรียบร้อยแล้ว กระบะเหล็กพื้นไม้ เครื่องดีนะครับเครื่องดีโอ้ย power นะครับเป็น power แล้ว แอร์ครบนะครับ แอร์ครบเป็น power แล้วนะครับ บ่ดันบ่อายนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาขับเร็ว บ่ดันบ่อายนะครับ รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท NKR หนึ่งร้อยสิบแรง ปีสี่สิบนะครับ Power Air สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสภาพนี้นะครับ แต่ถ้าท่านลูกค้าท่านใดอยากให้ใส่ข้อให้นะครับ ก็ค่อยเข้ามาคุยราคากันอีกทีหนึงนะครับ ข้อเขาก็มีนะครับ ฉันอยากใส่ให้กะ เข้ามาคุยราคากันอีกทีหนึงนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไว้น้ำแน่นะครับ บ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดทางเพจกะ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ กะฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจกับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ยินดีให้บริการครับ